ถึงแล้วครับผม เป็นตมหรือเป็นหอยแล้วครับบัดนี้
โอ้ยหน่วยหอย
หน่วยใหญ่ยังครับ
หน่วยใหญ่อยู่เว้ย
นี่ครับผมอันนี้เป็นหอยบางส่วนที่เขาขวดมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่เริ่มได้แล้วครับพี่น้องครับเบื้องนี้ครับมีหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง คุณนะครับบอกหอยครับ นี่ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพอเขาอีสานบ้านสวนแล้วครับ วันนี้อีสานบ้านสวนพาพ่อพี่น้องมาหาหอยครับมางุ่มหอยหรือมาขวดหอยอยู่เขื่อนลำปาวครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าสิได้ โตมากินแรงบ่ครับเพราะว่าได้ข่าวเพิ่นบอกว่าหอยหน่วยใหญ่แห้งครับเขื่อนลำปาวครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ โอ้ย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
นี่เป็นอุปกรณ์ขวดหอยครับพี่น้องภูมิปัญญาชาวบ้านครับนี่ครับ เฮ็ดเป็นตะข่ายหรือเฮ็ดเป็น
ทำไมไม่มีกลิ่นหน่วย
สี่เหลี่ยม โครงเหล็กสี่เหลี่ยมครับพี่น้องเราตะไคร้หรือว่าด่างเข้าใส่ครับนี่ครับ นี่อีตะอ้วนได้แล้วครับ เอาครับนี่หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง
ต่ำจอกหอยกู้แล่นออกแล้วเนาะอ้าย
โอ ไปขวดต่อไปครับ ปกติเขาสิงุ่มครับพี่น้องอันนี้เขาบ่งุ่มครับให้แนวขวดเอาครับพี่น้อง
เลิกงุ้มบ่ได้
เล็กงุ่มอะไรครับไม่แปลว่าไปว่าไม่ใช่แปลเขาเอาขึ้นมาแล้วครับผมครับเฮ้ยคือบ่
จ้ากูท่านได้พ่ออยู่
โอ้ถือปลาลิ้นไง
ทั้งเน่าทั้งบ่เน่า มีหน่อยมีหลาย โอ้ยหอยจบนกกับพวกนั้น
มันพัดจ้ะ
หอยจูบก็บ่ได้หลายหั่น ใส่เสมอ
เน่าบ่กันละเน่าบ่เอาเลย
อาสลู
ตะเวนออกเด้อตะเวนออก ตะเวนตกแกนแห้งผมย่างไปแล้วบางหันนี่ พูดตะเวนออกซุ่มประโด
ไปโดดน้ำมันลึกบ่
บ่เลิกดอกมันเป็นเรื่องแต่อยู่นี่ซื่อดอก
โอ้ยต่ำต่อหอยกูแล่นออกหมดแล้วเนาะไห้ <laughs> ได้หอดไม้เด้อพี่น้องเอ้ย หาหอยได้กูยางเด้ มันเลยแต่หอยเด้
มันคือโถงเลือกคักแต่
ฮะ
อย่ามันออกว่ะ
ไป
ผมมันคือเลือกดีแต่ว่า ผงหมอผงหอยไหม
เลิกแล้วนะ มันนี่ไม่ใหญ่เท่านี่ นี่หอดเดียวไหม อุ้ย กำเดียวนึงหั่น
พอได้อยู่
อย่าถามนะ
กันอย่างไรล้ากันลงมาซอยกัน
ลงในรายการเนาะ
ลงนี่รายการลงนี่รายการ รายการเลยล่ะ
มาของเก่าซะนี่ ของเก่าก็เอาสาวหน่วยพอ รอบละสาว
มาของเก่าก็ที่ไหนจำเก่าแท้
โอ้บนได้หลายของเก่า พิสูจน์1 2 3 4บางนั่นหน่วย
เว้
5 6 7
ย
8
เอากล่องไว้
9
คักๆ
10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22หน่วย
22หน่วย
วันนี้22
นี่ถ้าถิ่มคาดคอหัวเนี่ย
มาแล้วมาแล้วยายแปรยัน
มันหนาเพียงคอมันเลย
เอากัน
ทิมไปก็ดึงเขามาซื่อๆไหม
ทีมใกล้เลย
เอามันบ่ปันนี้เด้
มันมาเน่า
มันก็สุดอะเด้
มาเน่า
มันเป็นหยังสิ่งทิ้งลงขวาใหม่รถ
ขอโทษ
ข่อยลงไปบ่ฮอดได้คือเจ้าขอข่อยตะพี่ล่ะ น้ำมันเลิกไหมอะ
เดือดดอกซ้ำนั่นนี่
มุดมาถิ่มนะ คันเจ้ามันสั่น
แค่นี้แปะ
ใส่คันยาวเนาะ
แม่นครับต้องสั่นไหนยังไงอยู่
มาแล้วมันหนักอยู่แล้วเขาขวดมา
ดึงไว้เลย
เทคนิคว่า เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ว่าใส่คันยาวๆแต่ยังยืนอยู่ไกลเลย
ลากเอาเลย
หากันเลย อันที่ได้ผงนี่เหรอเดี๋ยวนี้ มันได้ไหม
เอาฟังผลบ่อันนี้บ่พยาบาลขวดขึ้นฟังนี่
จังหวะนั่นแหละเบิ่งกันไป
มันกว้างบันไดนี่ข้างกัน
มันบ่ควงกันหรอดิแม่นกระตีนอะไรนี่ของกันย่างแห่ๆมัน
มันแม่นอยู่เจ้านั่นคอยนั่นเด้ แม่ก็นี่คอยก็เย่งล่ะ
โอ้ยบัดนี้บ่ได้
อันนี้มัน
มันสิได้จังได้ลงแต่หม่องเก่า3เทื่อละ
โอ้ยผสมศักดิ์ศรีเลยวันนี้ หนึ่งสองหน่วยใหญ่สาม
ถามตัวพระคำ
สี่ห้า หก
พระคำ
เจ็ด แปด เข่ากันนั่นนี่ 10 11 2 13 14 15เออตกระดับเว้ย15หน่วย
ครับพี่น้องกวดหอยอยู่ดีๆครับพ่อก็บอกให้ไพ่ครับพี่น้องก็เลยยกเบิงครับเบิงครับพี่น้องปลาหลาดครับหรือว่าปลากระทิงครับโอ้ตัวบอกใหญ่นะครับพุ่นนะครับ ศอกหนึ่งครับพี่น้อง ประมาณ ศอกหนึ่งเลยแหละครับพี่น้องทุกความใหญ่ของมันครับพุ่นนะครับเดี๋ยวผมจับให้เบิงครับพี่น้อง พุ่นครับ โอ้ใหญ่แห้งครับ ต้องเอาขึ้นมาฟังก่อนครับ ย่านมันตกน้ำ ฮึบนานออกไปแล้วครับพี่น้อง พูนครับ ตัวใหญ่แห้งครับ เดี๋ยวเสียวถุงใส่เมื่อไหวครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้เขาขึ้นมาฟังเรียบร้อยแล้วครับเมื่อเบิ่งบักหอยครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบักหอยที่เขาไปขวดขึ้นมาครับพี่น้อง นี่แหละครับ ได้หลายอยู่ครับเดี๋ยวพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามีตัวหน่วยใหญ่งามๆครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยบักหอย ใหญ่แห้งครับ เป็นสีน้อยใหญ่จังสีแต่ว่ากับพลอยครับพี่น้องเนื้อพลอยครับ เวลาเฮาหยำมันบ่หยาบครับพี่น้อง บักหอยเขื่อนลำปาวครับ ครับสำหรับคลิป หาหอยมื้อนี้นะครับหรือว่าคลิปขวดหอยเขื่อนลำปาวมื้อนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องจังได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพจ Facebook อีสานบ้านสวนเพื่อสิได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งเอาไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวไปแซ่ไปนะพี่น้อง เอามาหอดบ้านเอามาแซ่ไว้ซะก่อนครับให้มันคาย ขี้ตมแล้วครับ จะคืน1 ถึง 2 คืนครับ ว่าสีขัวหรือว่าสีออมนะครับพี่น้องครับ โอ้ครับคุณครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เอาอันพ่อใหญ่อ้วนเก็บได้หลายๆคือได้